สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำไก่โค๊ะกระเทียมพริกไทยกันนะคะ อันนี้เราเจียวกระเทียมพริกไทย รากผักชี
There's not much to do
นะที่โขลกไว้ เอามาเจียวใส่ น้ำมันนิด
when all I can
นึง แล้วเดี๋ยวเรา
is thinking about you.
พอเขา เหลืองแล้วนะคะ เราก็ใส่
Not doing well,
ไก่ลงไป
don't know where you are, 'cause you're not here.
เราคั่วให้ไก่เขาตึงๆ นิดหน่อย
It's been way too long.
แล้วเดี๋ยวเราก็เติมน้ำ แล้วก็เคี่ยวไปนะคะ
If I could lay down beside you,
จนไก่เขาสุก
I would, I would.
แล้วก็แห้ง
When nothing really matters,
สวยคือน้ำแห้ง เหลือให้เหลือน้ำขลุกขลิกไว้นิด
that's all I wanna do.
หน่อยนะคะ
I hope that you are safe and
เดี๋ยวเรามาดู ขั้นตอนกันต่อไปนะคะ
that I will see you soon. If I could lay down beside you,
อ่าเราต่อไปนะคะ
I would, I would,
เราใส่ซีอิ๊วดำนะ
I would,
ซีอิ๊วดำไปนิดหน่อยนะคะ แล้ว ก็เราก็ใส่ซอสปรุงรส
I would.
ซอสปรุงรสนะ
We talk on the phone
คะกะกะเอา ใส่ไม่ ต้องมากเพื่อความหอม
every night.
นะคะ
Love to hear your voice,
แล้วก็ใส่น้ำมันหอยนิดหน่อย
not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it.
นะ แล้วก็ ใส่ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวนะคะ
You've been gone for way too long now.
อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ
If I could lay down beside you, I would, I would.
แล้วเดี๋ยวก็เราต้องตัดน้ำตา
When nothing really matters,
ล ตัดน้ำตาลด้วยแล้วก็
that's all I wanna do.
ใส่เกลือ
I hope that you are safe and
อันนี้น้ำตาล น้ำตาลเราตัดไปสัก ประมาณ
that I will see you soon.
หนึ่งช้อนนะ หนึ่งช้อน โต๊ะ
If I could lay down beside you, I would, I would. Even if you're gone, I won't forget you.
จากนั้น เราก็ใส่น้ำ
You're all I know, what I need, and that ain't changing.
น้ำนี่เราเราไปล้างครกมานะคะ เอ่อครกที่เราตำกระเทียมพริกไทยรากผักชีนะ
And even if you're gone, I will remember.
แล้วก็ใส่ น้ำลงไปให้ท่วมเลย
You're all I know, what I need, and that ain't changing.
คราวนี้เดี๋ยวเราก็จะ เคี่ยวเข้าไปนะคะ เราใส่น้ำปลา น้ำตาล
If I could lay down beside you,
ซีอิ๊วขาว ซอส ปรุงรส
I would, I would.
แล้วก็น้ำมันหอย
When nothing really matters,
เดี๋ยว เราเคี่ยวเข้าไปก่อน แล้วถ้าเกิดเขาไม่เค็ม
that's all I wanna do.
เราก็จะต้องตัด เกลือลงไปสักประมาณ
I hope that you are safe and
หนึ่งช้อนชานะคะ
that I will see you soon.
เพราะเราทำเยอะ มาก
If I could lay down beside you,
อันนี้ไก่ประมาณสอง กิโลนะ
I would, I would.
ที่คุณนารีนาทำนะคะ
If I could lay down beside you,
เดี๋ยวเรา มาดูว่า
I would, I would.
เขาใกล้สุกเราจะเป็นยังไง เราก็เคี่ยวเข้าไป
When nothing really matters, that's all I wanna do.
เรื่อยๆนะ เราคน
I hope that you are safe and
ให้เขาให้ ทั่วก่อน แล้วก็เคี่ยว ไฟกลางๆ
that I will see you soon.
เคี่ยวจนกระทั่ง
If I could lay down beside you,
น้ำเนี่ย แห้ง ไก่เนี่ยสุก ยุ่ยดี
I would, I would,
แล้วเราก็ชิมรสอีกทีนึง ไก่โค๊ะเราก็จะ เค็มหวาน
I would,
แล้วก็หอมกระเทียมพริกไทยรากผักชีนะ
I would.
อันนี้คุณนารีนาทำบ่อย เดี๋ยวใกล้สุกแล้วเรามาดูกันเนาะ ไก่โคเราเสร็จแล้วนะคะ ขึ้นโต๊ะรับประทานได้เลย ยุ่ยกำลังดีนะคะ หวานเค็ม อันนี้เราโคะนี่รวมทุกอย่างนะคะ มีเครื่องใน มีขาไก่ มีอกไก่ มี สะโพกไก่ รับรองความอร่อยแน่นอน คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ